เฮลหลสบายดีมือนิ่ิพามาถักลายง่ายๆเนอะลายนี้แมนใฮเฮาเห็ดตองหตองเนาะหกตองแล้บวกหนึ่งคอยสิเห็ดหกตองสมเถือหกสามสบดบวกหนึ่งเป็น19เนาะเมื่อเฮาเห็ดตองได้ตามความยาวที่เฮาต้องการแล้วเนาะแถวทำอิฐแถวที่หนึ่งจะเป็นทางหน้าแมนให้เฮาทัก ลงหนึ่งปุดออกหนึ่งถักลงหนึ่งแล้วก็เอาตรงตรัวที่ห้องปุดออกมาเนาะควบมาตรงทําอิดแบบนี้หลังจากนั้นเอาได้เกาะมาทางหน้าถักลงหนึ่งเอาได้เกาะมาทางหน้าถักสองตรงพรมกัน แบบนี้วันนี้เขาสิกลับไปแบบทําอิดคืนเนาะแบบดาวคืนถักลงหนึ่งปลดออกหนึ่งถักลงหนึ่งเอาตรงที่ปลดออกเนาะมาควบตรงทําอิดเนี่ยเอาได้เกาะมาทางหน้าถักลงหนึ่งเอาได้เกาะมาทางหน้าถักสองตรงพร้อมกัน กลับคืนไปดาวคืนเนอะมาเนี่ยึงเหลือตรงสุดท้ายมันให้เห้าทักลง ่อมาจะเป็นแถวที่สองแถวทางหลังแม่นให้เข้าทักขึ้นหนึ่งตองทักขึ้นอีกสองตองจากนั้นทักลงหนึ่งตองแล้วก็ทักขึ้นอีกสามตอง บันนี้เขาจะขับคืนไปเห็ดตัวดาวคนะ่ะเนาะถักขึ้นสองตองทักลงหนึ่งตองทักขึ้นสามตองกลับไปดาวอีกเนาะถักขึ้นสองตองทักลงหนึ่งตอง พับข้นสามตรงสุดท้ายแล้วเลยเนาะอันนี้จะเป็นทางหลังแบบสิทางหน้าจะเป็นแบบสิเวลาเขาทักออกมามันจะเป็นลายแบบสิเนาะลายแบบนี้อันนี้จะเป็นทางหน้าอันนี้จะเป็นด้านหลังลายนี้มีแตสง่งแถวง่ายๆเนาะ ทักแถวทําอิดมาแถวที่สองระกลับขึ้นไปแถวทําอิดคืนเนาะง่ายๆ่ายลายนี่นะโอเควังว่าเพื่อนๆทรงสิมากลายนี่เนาะ